ฟองสบู่ของ Dogecoin กำลังเริ่มขึ้นแล้ว หลังวันที่ 8 พฤษภาคม อาจจะเข้าสู่วิกฤตฟองสบู่ของ Dogecoin รายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราต้องไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราได้เสนอเรื่องเกี่ยวกับฟองสบู่ของ Dogecoin นะครับคำพูดของผมนะครับไม่ได้โจมตีสำหรับคนที่เล่น Dogecoin นะครับ แต่ว่าอยากให้คนที่เล่นนะครับ ได้รวยกันนะครับ แล้วก็รับทรัพย์กันนะครับ แต่วันนี้นะครับก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ในข่าวได้นำเสนอเรื่องฟองสบู่นะครับ อาจจะไม่ได้ชูประเด็นเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องที่มีสอดแทรกเข้ามาใน 2 หรือ 3 ข่าวด้วยกัน และเป็นที่น่าสนใจมากๆนะครับว่าวิกฤตของ Dogecoin อาจจะเข้าสู่ฟองสบู่ย่อมๆก็เป็นไปได้นะครับ จากการที่ Dogecoin นะครับได้ทำราคาที่วันที่ 7 นะครับพฤษภาคมปี 2021 นะครับ ราคาของ Dogecoin ขึ้นไประดับที่ 0.696 ดอลลาร์สหรัฐ และปรับตัวลงในวันที่ 7 นะครับ ในวันที่ผมได้รายงานอยู่นี้ที่ 0.54 ดอลลาร์ และเราก็จะเห็นนะครับว่าราคาของ Dogecoin ก็มีช่วงที่ปรับตัวลงอย่างเล็กน้อย และเราก็ต้องดูราคากันต่อไปนะครับว่าในช่วงของวันที่ 8 จะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งในวันนี้นะครับเราได้เสนอเรื่องของฟองสบู่ของ Doge เห็นนะครับกระแสของ Elon Musk นะครับที่ทำให้เหรียญ Dogecoin เนี่ยมีน้ำหนักนะครับมีความเชื่อและคนเริ่ม trust ในเหรียญ Dogecoin มากยิ่งขึ้นนะครับข่าวนี้เขาได้นำเสนอนะครับว่าบางคนคาดการณ์ว่าวันรุ่งขึ้นนะครับในวันที่ 8 พฤษภาคมนะครับอาจจะเห็นหายนะของ Dogecoin ที่จะเกิดขึ้น อันนี้เป็นข้อความนะครับที่เขานำเสนอมาเท่านั้นเองนะครับในข่าวเนื้อข่าวนะครับเขาบอกว่ามหาเศรษฐี Elon Musk นะครับผู้ดำรงตำแหน่ง CEO ของบริษัท Tesla นะครับและก็ SpaceX นะครับเป็นเจ้าของฉายาว่า Doge Father นะครับได้ทวิตในวิดีโอคลิปนะครับเขาบอกว่า Dogecoin เป็นเงินสกุลในอนาคต ฉะนั้น มีข้อความเพิ่มเติมว่าคริปโตเคอเรนซีนะครับจะมีแนวโน้มที่ดี นะครับ และก็ เขายังเตือนให้แฟนๆนะครับในการลงทุนคริปโตเคอเรนซีอย่างระมัดในข้อมูลของสยามบล็อกเชนนะครับเขาได้บอกว่ามาร์คเนี่ยก็เป็นที่ข้อถกเถียงอย่างรุนแรงนะครับบางคนเชื่อว่าการปรากฏตัวของเขาเนี่ยแย่งซีนนะครับนักแสดงตลกได้มากพอสมควรเลยที่เป็นเจ้าภาพรายการนะครับและคำวิจารณ์บางส่วนนั้นเกิดขึ้นในหมู่นักแสดงของรายการ เองด้วยซ้ำไปนะครับ ซึ่งเมื่อรวมกับข้อเท็จจริง ที่ว่าช่วงขาขึ้นของ Dogecoin ได้เริ่มมีอิทธิพล ต่อ Elon Musk ลดลง น้อยลงนะครับ เห็นนะครับกระแสของ Elon Musk นะครับที่ทำให้เหรียญ Dogecoin เนี่ย มีน้ำหนักนะครับมีความเชื่อและคนเริ่ม trust ในเหรียญ Dogecoin มากยิ่งขึ้นนะครับข่าวนี้ เขาได้นำเสนอนะครับว่าบางคนคาดการณ์ว่าวันรุ่งขึ้นนะครับในวันที่ 8 พฤษภาคมนะครับอาจจะเห็นหายนะของ Dogecoin ที่จะเกิดขึ้นอันนี้เป็นข้อความนะครับที่เขานำเสนอมาเท่านั้นเองนะครับในข่าว การรายงานข่าวนะครับเขาเชื่อว่านักวิเคราะห์รายหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าเหตุการณ์ช่วงที่ขาขึ้นของ Dogecoin รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วก่อนที่จะได้เห็นฟองสบู่อีกครั้งหนึ่งนะครับมาดูสถิตินะครับเขาบอกว่า ราคาที่ร่วงลงนะครับของวันที่ 7 พฤษภาคมนะครับ ของบ้านเรานะครับเขาบอกว่าราคาเนี่ยลดเพียงไป 6.0% เท่านั้นในเพียง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับและแทบจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการปรับตัวเพิ่มขึ้นในตลอดปีของราคาของเหรียญ Dogecoin ที่ 23,000% นะครับในช่วงที่ปีที่ผ่านเลยทีเดียว คนยังเชื่อว่า Elon Musk นะครับจะสามารถปั๊มราคา Dogecoin ได้อีกครั้งและการปรากฏตัวของ เขาในรายการ Saturday Night Live นะครับจะทำให้เหรียญ Dogecoin มีผู้เข้าถึงประมาณ 9 ล้านรายเลยทีเดียวและคนมากมายจะรู้จัก Dogecoin มากยิ่งขึ้นว่า Dogecoin เป็นเหรียญอะไรนะครับและรู้จักผ่านทาง Elon Musk บทความนี้นะครับ Elon Musk ไม่ได้ฟันธงว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับไม่ได้ฟันธงว่าเป็นสกุลไหน แต่ดูจากพื้นฐานนะครับ ที่ เรื่องของ Dogecoin นะครับ ที่เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะครับ ดูอย่าง Bitcoin ก็ได้นะครับที่ตอนนี้นะครับราคาไม่ได้ตีกลับ ขึ้นไปเหมือนเดิม มีข่าวมากมายนะครับที่ ออกมานะครับบอกว่ากู้เงินนะครับมาลงทุนใน Bitcoin นะครับแล้วจะได้ผลกำไรดีผลปรากฏว่า Bitcoin ปรับตัวลงและยังไม่ตีกลับขึ้นไปที่เดิม และแถมราคายังติดดอยกันอีกนะครับ เนี่ยครับเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งนะครับที่เคยเกิดขึ้นกับ Bitcoin เหมือนกันนะครับถ้าจะลงทุนพวกนี้ต้องระวังให้ดีในประวัติศาสตร์นะครับเคยมีเหตุการณ์อย่างนี้เหมือนกันนะครับเหตุการณ์เขาเรียกว่า The Dutch Tulip Mania Bubble นะครับคือ ฟองสบู่ของทิวลิปนั่นเองนะครับ ก็ท่านเคยได้ยินประวัติศาสตร์ตรงนี้แล้วนะครับฝรั่งนะครับพวกชาวดัชนะครับเป็นยุครุ่งเรืองของชาวดัชประมาณคริสตศักราชที่ 1,600 ถึง 1,700 นะครับก็ได้เอา ทิวลิปนะครับมาจากทวีปอื่นนะครับมาปลูกในที่ตัวเองผลปรากฏว่าเป็นที่นิยมนะครับในกระแสของชาวดัชนะครับจนทำให้ราคาของทิวลิปแพงมากเป็นพิเศษนะครับแต่พอราคามันเริ่มตกลงและหมดความนิยมลงนะครับก็กลายเป็นว่า คนที่ถือหรือเก็งกำไรไว้อาจจะเสียผลประโยชน์อย่างมากมายถ้าเกิดไม่รู้จักวัฏจักรของมันให้ดี นั้นวัฏจักรของมันนะครับเกิดทุกยุคทุกสมัยนะครับอย่างที่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับเคยพูดไว้นะครับว่าอาจารย์ของเขานะครับที่ชื่อเบนจามิน เกรแฮมนะครับได้เคยสอนเศรษฐศาสตร์เรื่องนี้นะครับและเคยยกตัวอย่างเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับในเวลาที่อสังหาริมทรัพย์นะครับราคาขึ้นอย่างรุนแรงนะครับแบงก์ปล่อยกู้นะครับแล้วก็ ราคาที่ดินก็สูงขึ้นอย่างมากมายมหาศาลนะครับผลปรากฏว่าพอ ระยะเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับ เกิดวิกฤตเศรษฐกิจอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นนะครับทำให้ ราคาที่ดินราคา อสังหานะครับต้อง ลดลงนะครับแถมความเดือดร้อนก็เป็นผู้ที่ถือเก็งกำไรเอาไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเงินกู้นะครับที่ ต้องกู้มาจากธนาคารผลปรากฏว่าพอเจอกับวิกฤตนี้นะครับก็แทบจะปรับตัวกันไม่ทันแทบจะไม่มีเงินนะครับไปชำระดอกเบี้ยของธนาคารถ้าเกิด อาจจะทำให้ถึงกับการล้มละลายได้นะครับในช่วงวิกฤตปี 2000 นะครับของประเทศเราช่วงต้มยำกุ้งก็เกิดขึ้นมาแล้วนะครับและอันนี้ก็เป็นบทเรียนที่เราจะได้รับในวันนี้นะครับผมไม่ได้หมายความว่า ถ้าลงทุนใน Dogecoin จะไม่ได้ดีนะครับทุกคนมีโอกาสทุกคนเห็นโอกาสหมดแต่ผมอยากเตือนอย่างหนึ่งนะครับว่าการลงทุนใน Dogecoin นะครับ ถ้าจะลงทุนในระยะยาวนะครับก็ต้องระวังให้ดีนะครับอย่าคิดว่าราคามันขึ้น และกำไรมันจะไปสวยอย่างเดียวนะครับดังนั้น ถ้าจะลงทุนใน Dogecoin นะครับจะต้องคิดเยอะๆนะครับโดยเฉพาะถ้าคุณเล่นในระยะสั้นนะครับ คุณจะปลอดภัยมากๆถ้าเกิดมีคนเข้าไปเล่นเยอะๆในหลังวันที่ 8 พฤษภาคุณอาจจะพอใจในกำไรของมันผมยินดีด้วยนะครับแต่คุณต้องรู้กระแสของมันนะครับว่า วัฏจักรพวกนี้มีอยู่เสมอนะครับและจะมีอยู่ในทุกระบบเศรษฐกิจทุกสินทรัพย์นะครับไม่ว่าสินทรัพย์ใดมีเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นได้หมดเพียงแต่คุณรู้จักและจัดการความเสี่ยงของคุณให้ดีนะครับใครถือยาว ต้องคิดให้ดีให้ดีๆนะครับถ้าเกิดราคานั้นเพิ่มขึ้นไปสูงฉะนั้นสำหรับผมนะครับ ถ้าจะแนะนำที่จะเล่น Dogecoin นะครับถ้าจะเก็บยาวผม โอเคเลยนะครับถ้าเกิดมีเงินเยอะขนาดนั้นนะครับแล้วก็มั่นใจใน Dogecoin ก็ไม่มีปัญหานะครับแต่สำหรับใครที่ไม่มีเงิน พอนะครับที่จะ สร้างพอร์ตให้เก็บในระยะยาวจริงๆนะครับมีเงินไม่ถึง1ล้านมีเงินไม่ถึงอย่างเงี้ยนะครับต้องใช้เงินประจำหรือสม่ำเสมอหรือไม่สามารถที่จะเทรดในระยะยาวได้นะครับไม่มีเงินพอที่จะเทรดในระยะยาวได้อาจจะเทรดได้แค่ระยะกลางนะครับต้องดูแต่ละจังหวะว่าคุณจะเข้าจะออกยังไงนะครับฉะนั้นคลิปนี้ไม่ได้ต่อต้านนะครับสำหรับคนที่ จะเก็งกำไรใน Dogecoin นะครับแต่ผมกำลังนำเสนอให้คุณรู้จังหวะของมันและจัดการความเสี่ยงของคุณ ให้ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น เรื่องนะครับที่ วันนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ อยากที่จะ บอกท่านผู้ชมเหมือนกันนะครับที่ถือในเหรียญ Dogecoin นะครับให้ระวังนะครับและก็จัดการความเสี่ยงของคุณเองนะครับคุณรู้ตัวอยู่แล้วนะครับถ้าคุณยังไม่รู้นะครับก็ message นะครับหรือข้อความของวิดีโอนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับคุณหรือไม่นะครับถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับและกดแชร์เยอะๆนะครับเพราะว่าเรามีการช่วยเหลือนะครับแล้วก็ให้ความรู้อยู่สม่ำเสมอเอาข่าวมาวิเคราะห์กันนะครับและในอนาคตก็จะมี คอนเทนต์อื่นๆ อาจจะเป็นเรื่องของการเทรดนะครับ ตอนนี้ขอนำเสนอข่าวก่อน เพราะมันเยอะมากๆ แล้วช่วงนี้นะครับก็ Dogecoin ร้อนแรงมากๆเลยนะครับ ใครเป็นแฟน Dogecoin นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของ Dogecoin ได้ทุกสัปดาห์เลย เราจะมีการอัปเดตคลิปกันตลอดนะครับสำหรับวันนี้เรามี 3 ช่องทางนะครับ คือ Blockdit Facebook และ YouTube ขอท่านผู้ชมนะครับ ที่จะเป็นกำลังใจให้กับช่องเรามากยิ่งขึ้น ที่จะพัฒนาคอนเทนต์และพัฒนาตัวผมต่อไป ขอบคุณครับ